สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์คลิป Reels ของเราใน ไอ จี นะครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรามาที่หน้า Google นะครับ ให้เรา search คำว่า เค เอ็ม ขีด social นะครับ แล้วก็กดมาที่เว็บไซต์เว็บแรกได้เลยนะครับ ก็หน้าตาเว็บไซต์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนคนที่เคยลงชื่อเข้าใช้อยู่แล้วก็สามารถเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ ส่วนที่คนยังไม่เคยลงชื่อหรือสมัครการใช้งานก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะ หน้าตาการสมัครการใช้งานนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ให้เราใส่ชื่อผู้ใช้ใส่ Gmail ใส่รหัสผ่านของคุณได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กดสมัครใช้งานตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่า ส่วนคนที่ไม่อยากสมัครให้ยุ่งยากก็สามารถกดล็อกอินผ่าน Google ตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมจะลงชื่อเข้าใช้เลยนะครับ อ่ะ เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเลือกในด้านของ ไอ จี นะครับ อ่ะ กดไปที่ ไอ จี ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้ ให้เราไปกดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกถูกใจรับประกันสามสิบวันตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะ ส่วนบริการตรงนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาเลือกได้เลยนะครับ มีหลายบริการมากมายนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นอันที่สองก็แล้วกันเนาะ อ่ะ ส่วนลิงก์ตรงนี้นะครับ ก็ให้เราไปที่หน้าวิดีโอของเราหรือคลิปวิดีโอของเรานะครับ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ตรงนี้มาได้เลย อ่ะ แล้วก็ใส่ได้เลยนะครับ ส่วนจำนวนผู้ถูกใจตรงนี้เดี๋ยวผมจะใส่เป็น สองร้อย ก็แล้วกันนะครับ อ่ะ หลังจากนั้นก็ดูตรงนี้ได้เลยนะครับ ค่าใช้จ่ายตรงนี้เว็บไซต์ก็จะคำนวณให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้ก่อนได้นะครับ อ่ะ แล้วเราก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ อ่ะ ได้รับคำสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นประมาณนี้เลย อ่ะ ต่อไปนะครับ ก็ประวัติการสั่งซื้อ ให้เรากดมาประวัติการสั่งซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วให้เราไปที่ออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้นะครับ ให้เราดูเลขออเดอร์ ดูลิงก์ ให้เราตรวจสอบลิงก์ของเราได้นะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็ระบบกำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ระหว่างรอดำเนินการเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเติมเงินนะครับ ก็ให้เรากดมาเติมเงินตรงนี้ได้เลย อ่ะ หน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนวิธีการชำระก็จะมี สาม รูปแบบนะครับ รูปแบบแรกก็สแกนผ่าน คิว อาร์ Code นะครับ รูปแบบที่สองนะครับ ก็ True Money Wallet แล้วก็ต่อมานะครับ เป็น Cryptocurrency นะครับ ก็เข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ บริการทั้งหมดตรงนี้นะครับ ก็ รวบรวมบริการต่างๆ ในหน้าเดียวตรงนี้แล้วนะครับ ก็สามารถเข้ามาอ่าน รายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้ หรือว่าหาบริการต่างๆ โดยการ search ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ส่วนใครที่มีปัญหาที่อยากจะติดต่อสอบถามแอดมินหรือเติมเงินไม่เข้าอะไร ประมาณนี้ก็สามารถกดติดต่อแอดมินตรงนี้ได้นะครับ อ่ะก็จะมีหมวดหมู่แจ้งปัญหาเลขออเดอร์ แล้วก็ข้อความนะครับ ให้เราใส่ข้อความที่เราอยากจะติดต่อแอดมินได้นะครับ ส่วน Attach File ตรงนี้นะครับ เผื่อคนที่มีรูปภาพเนาะ ก็สามารถกด Attach File ตรงนี้แล้วก็กดส่งตัวได้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับ ว่าตอนนี้ยอดไลค์ของเราขึ้นกันหรือยังนะครับ ก็ตอนนี้มีอยู่ สิบสี่ ไลค์นะครับ เดี๋ยวเราลองกดรีดูนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็เพิ่มมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ไลค์นะครับ ก็ตอนแรกมีอยู่ สิบสี่ ไลค์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองรีดูอีกรอบนะครับ อ่ะ ก็ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเรารอระบบทำการเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็ตัดมาอีกทีนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็ตัดมากันอีกครั้งนะครับ ก็ตอนนี้ระบบก็ได้ทำการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ เทคนิคดีๆแบบนี้นะครับ ก็ ส่วนใครที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์แบบนี้นะครับ ให้เรากดมาที่หน้าเว็บไซต์ไปที่แนะนำเพื่อนตรงนี้ อ่ะ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ส่งให้เพื่อนๆของคุณได้เลย ส่วนลิงก์ผมก็ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ